ใช้แล้วมันรู้สึกมีความหวัง
อืมอืมคือ
พอรอบสามมันก็เห็นผลแล้วนะรอบที่สามอะรอบที่สามเนี่ย
อืม สภาพก่อนใช้นี่คือใบเป็นยังไงคะ
ใบมันจะไม่เหลืออยู่แล้วไอ้อย่างเดียวเลย
อ่า อืม
ฉีดทิ้งก็เปลี่ยนแปลงที
อ่าก็คือทุกครั้งที่เดินเข้าสวน
เออดี
แถวนี้พอคุยคุยเอาก็ใจกันเยอะนะ
เยอะ
เยอะ
เยอะเห็นไหม
ให้ดูเอ้าเข้าใจกันตรงอะไรวะ
โอ้ยแต่บางคน
ผมจินตนาการไปถึงอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ถ้าใบพวกนี้มันเริ่มขยายตัวมาโอ้มันจะสวยมากเลย
นั่นแหละชุดสาวๆชุดใหม่เนี่ยเหลืองเหลืองหมดทั้งสวนเลยปีเนี้ย เนี่ยอย่างต้นเนี้ยใบ นึกว่าจะไม่รอดแล้วเนี่ยจะคอนแล้วเนี่ยมีดอกมันก็รัดมามีดอก
มีดอกและรัดอ่อน
แกก็คงจะแล้วว่าดูดีหน่อย
นี้ถ้าจะให้ได้ผลผลิตเลยฉีดให้เขาที่ถี่หน่อยนะครับโชคดีในเรื่องของจังหวะของดอกเรามีแทงใบอ่อนออกมาในระยะดอกมะเขือพวงเล็กเราจะไปได้ใบชุดนี้แก่นู่นเลยเกือบป๋องนมไอตัวฝาเขียวเนี่ยมันจะช่วยผู้ใหญ่ปีนี้เลยนะครับ
รอบที่หก
เพราะถ้าต้นที่พร้อมเขาก็มาแน่นมาสวยนี่ก็หลายรุ่นเหลือเกินเนี่ยแล้วยิ่งใบอ่อนเยอะๆอย่างเงี้ยนะปกติเนี่ยไอพวกเซตเนี้ยนะแค่ระยะดอกเนี่ยมันจะร่วงละ
ใช่
เนาะ
เคยเจอมามันร่วงนะแต่ใบรัด
นั่นแหละครับแต่
สภาพรัดแบบเนี้ย
ของเรานี่แหละ เนี่ยตัวนี้เรามันจะคุมให้ผู้ใหญ่ได้อยู่เลย
ครับ
นะครับ
ปีที่แล้วได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ถือว่าเป็นแปลงใหญ่นะครับน่าทำมากเลยนะสวนเขาอย่างเงี้ยโอ้โห นี่มูลค่าต่อปีนะมันถ้าฟื้นขึ้นมาได้นะผู้ใหญ่
ผมบอก ขึ้นใบมากับผมนะ
ให้จำภาพนี้ไว้เลยครับ 100%
100% เต็มกล้าบอกได้เลยว่าดอกออกมาทุกส่วน
อีกหนึ่งชุดใบเนาะ 15 กุมภาเนี่ยใบมันจะแน่นยังไม่ทันได้งดน้ำเลยครับใบก็จะสวยยิ่งปลายเดือนตุลาฝนบ้านเรายังตกอยู่นะครับ
บางแปลงอย่างนี้เมษาสงกรานต์ สวยยิ่งกว่านี้
ออกเนาะ
นะ ดอกมันก็ออกได้
นี่แสดงว่าก่อนหน้าโทรมกว่านี้เยอะนะคะ
โสมโสม ที่ถ่ายรูปไปดูนะโอ้โสมมาก
เออ
อันนึงอะของผู้การเขามีแต่เป็นหยอดไม่ปาดไปตรงของผู้การเนี่ยโอ้ยของผู้การเราไปเห็นว่าโอ้มันมันจริงไหม
เนี่ย 3 โลก็48 ตัน
ที่จะคอนนะ
ยังไงก็ได้
เนี่ย